เพื่อนๆครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วสำหรับใครที่คิดจะรักษาความมั่งคั่งของตัวเองในยุคเปลี่ยนผ่านระเบียบการเงินโลกไปสู่ CBDC Central Bank Digital Currency ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เริ่มตั้งแต่ปีหน้า 2023 เป็นต้นไปนะครับ ขอแนะนำให้เก็บเป็น Physical Gold หรือทองคำที่อยู่ในมือของตัวเอง เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากคู่สัญญาที่เรียกว่า Counter Party Risk ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตลอดทั้งปีนี้ โดยเฉพาะในวงการคริปโต อย่างที่ผมได้เคยพูดไปตลอดทั้งใน TikTok ตั้งแต่เริ่มต้นมาหรือในเพจภัทร จึงกานต์กุลใน Facebook ของผม ผมเตือนแล้วว่าหายนะคริปโตจะเกิดขึ้น และยังไงโลกจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ CBDC แน่นอน CBDC คืออะไร คือเงินดิจิตอลในรูปของบล็อกเชนคล้ายๆบิตคอยน์เลยครับ แต่ออกโดยส่วนกลางมีการ control อย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถกำหนดวิธีการ เพิ่มปริมาณเงิน การจ่ายเงินไปที่ใคร ดึงเงินกลับตรวจสอบธุรกรรมต่างๆ ได้หมด แต่แน่นอน CBDC เกิดขึ้นมาเพื่อมาแทนระบบเงิน Fiat Currency ซึ่งมันกำลังพังทลายจากการเสื่อมค่าของเงิน ที่ทำให้ข้าวของสินค้าบริการในรูปของเงิน fiat มันแพงขึ้นอย่างมาก เพราะอะไรครับ ที่ผ่านมาเราเป็นระบบเครดิต เราพิมพ์เงินกันมาโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรหนุนหลัง ซึ่งรัฐบาลแต่ละประเทศชอบมาก เพราะสามารถกำหนดนโยบายการเมือง สร้างคะแนนนิยมทางการเมืองได้จากนโยบายขาดดุลงบประมาณเหล่านี้ แต่ท้ายที่สุดเศรษฐกิจที่หมุนไปแบบนี้มันกลายเป็นฟองสบู่แล้วมันไปต่อไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเป็น CBDC เข้ามาแล้วเนี่ย แล้วจะทำให้ความเชื่อมั่นของคนในสังคมกลับมา เขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างมาหนุนหลัง และสิ่งนั้นก็คือโลหะมีค่าที่เรียกว่าทองคำนั่นเอง นั่นเป็นคำอธิบายว่าทำไม ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวธนาคารกลางทั่วทั้งโลกแห่เก็บทองคำเข้าพอร์ตมากสุดในรอบหลายสิบปี เพราะเขารู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกระเบียบการเงินปีหน้าเป็นต้นไป ฟังคำนี้ดีๆนะครับ Basel 4 กฎ Basel 4 เนี่ยเลื่อนมาหลายครั้ง และก็ยังใช้ไม่ครอบคลุมทุกประเทศโดยเฉพาะที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ แต่ถ้าหากว่าปีหน้ากฎ Basel 4 ถูกใช้อย่างเต็มรูปแบบ ทองคำจะกลายเป็น Tier 1 Asset หรือทรัพย์สินประเภทลำดับชั้นที่ 1 ซึ่งจะถูกควบคุม manipulate ราคายากขึ้นกว่าเดิมมาก สมัยก่อนทองคำถูกควบคุมราคาผ่านตลาดฟิวเจอร์หรือ Gold Future ที่ตลาด COMEX หรือว่าตลาด ฝั่งลอนดอนเนี่ยทำให้ทองคำซึ่งจริงๆเป็นคู่อริกับเงิน fiat เพราะว่าการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำเป็นการสะท้อนการเสื่อมค่าของเงิน fiat ถูกไหมครับ ดังนั้นเขาเลยต้องคุมราคาทองคำให้อยู่ประมาณนี้แหละไปไหนได้ไม่ไกล แต่เมื่อ fiat currency กำลังพังทลายและโลกกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ CBDC จริงๆมีทางเลือกและโลกตะวันตกกำลังพยายามทำอยู่ก็คือผลักดันให้ คริปโตเคอเรนซีจริงๆไม่ใช่หรอกครับ จริงๆคือเงินสกุลไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรืออะไรก็ตามที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาเป็นตัวแทน ขึ้นมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่าแล้วทำให้ออกเงิน fiat หรือ CBDC ได้กับการมี digital currency แบบนั้นหนุนหลัง แต่ในขณะที่โลกอีกฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะโลกฝั่งตะวันออกเขาไม่ยอมครับ เขาใช้โลหะมีค่าหรือทรัพยากรธรรมชาติต่างหากที่หนุนหลังการออกเงินที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นในโลกยุคต่อไปการันตีว่า digital crypto asset เนี่ยจะยังมีมูลค่าอยู่ในโลกหลัง CBDC โดยเฉพาะโลกของตะวันตก น่าจะยังมีมูลค่าอยู่พอสมควร แต่ Crypto asset ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเงินด้วยตัวมันเองได้ แต่สิ่งที่เป็นเงินด้วยตัวมันเองอย่างแท้จริงคือทองคำเพราะมันหายากไม่ใช่มนุษย์สร้างด้วยธรรมชาติเป็นผู้สร้าง คงทนและคนจำนวนมากให้คุณค่ามาหลายพันปี สิ่งที่คนบ่นกันมาตลอดคือ มันทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนยาก ทองคำเมื่อมี CBDC ขึ้นไป top up หรือ CBDC ที่มีทองคำหนุนหลังพูดภาษาความหมายเดียวกันแต่พูดคนละแบบ นั่นจะทำให้ทองคำกลับมามีบทบาทอีกครั้งในโลกเศรษฐกิจยุคต่อไปในยุคของ digital economy อย่างแท้จริง เพราะทองคำเป็นสิ่งมีค่าอยู่แล้ว แต่ความไม่สะดวกทั้งหลายทั้งปวง ทั้งความหนักความลำบากในการจัดเก็บ เขาจะไปจัดเก็บอยู่ในคลังเลยครับ ธนาคารกลางและมีหน่วยงานตรวจสอบอย่างชัดเจนทั่วโลก แต่บล็อกเชนที่เข้ามาคุม และทำให้ประชาชนใช้ digital wallet มีแอปเป๋าตังค์อยู่ในมือถือ แล้วทุกอย่างก็แค่โอน ownership ครับ โอนถ่ายความเป็นเจ้าของจากผู้หนึ่งไปอีกผู้หนึ่ง แต่ว่าทรัพย์สินมีค่าหนุนหลังนั่นคือสิ่งที่ทำไมเป็นคำอธิบายว่าทองคำจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งในการจัดระเบียบการเงินโลก เพราะทองคำเป็นทรัพย์สินปลอดภัยที่น่าเบื่อมาก ในยุคปกติคนไปลงทุนใน asset ประเภทอื่นให้ผลตอบแทนเยอะแยะมากมาย แต่ทองคำในยุคต่อจากนี้ไป จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนอุ่นใจที่มีมันไว้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่ดู TikTok มาถึงตอนนี้นะครับ หรือใครที่ดูจากในเพจภัทร จึงกานต์กุล ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอนเทนต์นี้หน่อย แล้วหลังจากปีหน้าไปนะครับ ถ้าเกิดวิวนี้โพสต์คลิปนี้ถึง 2 ล้านวิว เดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนๆ ในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมาทานข้าวกันเพื่อเตรียมรับมือกับโลกยุคต่อไปที่มีความท้าทายเกิดขึ้นมากมาย อย่าลืมนะครับ Merry Christmas and Happy New Year ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อแต่ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย